แบงค์ อาวุธ หนูเชตครับว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยครับ ผมเนี่ยลงมา ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับก็ลงมาตั้งแต่แหลมพันวาครับไล่มานะครับแล้วก็หมู่บ้านแถวๆวิชิตเนี่ยลงมาหมดแล้วครับแล้วก็วันนี้ก็ลงพื้นที่ของหมู่บ้านแถวๆอ่าวมะขามครับแล้วก็มาที่ค่ายมวยด้วยเป็นค่ายมวยเกียรติกำไรยิมนะครับเป็นค่ายมวยของชุมชนแถวๆอ่าวมะขามนะครับเอาเด็กในพื้นที่นะครับมาต่อยมวยมาออกกำลังกายผมก็สายกีฬาก็ชอบด้วยรู้ว่ามีก็มาครับมาดูน้องๆด้วย ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งผมเนี่ยลงพื้นที่ก็พยายามจริงๆเป็นคนรุ่นใหม่หน้าใหม่ด้วยแล้วก็ผมก็พยายามลงพื้นที่ให้บ่อยครับให้ชาวบ้านได้เห็นหน้าเราให้ได้มากที่สุดนะครับพยายามแนะนำตัวเองแนะนำพรรคให้ได้มากที่สุดแล้วก็พยายามขยันลงพื้นที่ครับพื้นที่ตรงไหนที่ว่าเราอ่อนเราแบบหน้าใหม่สำหรับพื้นที่นั้นผมพยายามจะลงให้ได้มากที่สุดครับผมไม่ลงครั้งเดียวนะจะลงสองครั้งสามครั้งครับเพื่อให้ประชาชนจำหน้าได้ตอนนี้ลงพื้นที่ผมคิดว่ามีการตอบรับที่ดีขึ้นมีการตอบรับของ พรรคเพื่อไทยที่ดีขึ้นแล้วก็ มีการสนับสนุนพรรคเพื่อไทยมากขึ้นครับของของกลุ่มชาวบ้านหรือว่ากลุ่มของหมู่บ้านที่ผมได้ลงมานะครับจริงๆนโยบายเนี่ยจากที่ชาวบ้านพูดมาหรือว่าจากที่ลงพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นนโยบายสามสิบบาทครับสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ย เขาได้ใช้ถึงณปัจจุบันครับแล้วก็เป็นนโยบายที่ทำมานานแล้วแต่ยุคไทยรักไทยนะครับแล้วก็ตอนนี้พรรคเพื่อไทยเราก็มีนโยบายที่อัปเกรดบัตรสามสิบบาทนะครับกลายเป็นบัตรประชาชนใบเดียวใช้ได้ทั่วประเทศนะครับมันก็จะเพิ่มความสะดวกสบายนะครับเสร็จ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของยาเสพติดครับที่พรรคเพื่อไทยเคยทำมานะในอดีตจริงๆผมก็สายนักกีฬาสายนักกิจกรรมอยู่แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เราจะต้องให้ความสำคัญเรื่องของยาเสพติดนะครับที่เกี่ยวกับเยาวชนนะครับในพื้นที่ด้วยของเยาวชนด้วยนะครับจริงๆผมว่าต้องสนับสนุนนะครับให้เด็กเนี่ยได้มีเขาเรียกว่ามีรายการแข่งขันมีการสนับสนุนให้เขาได้มีกิจกรรมในการออกกำลังกายในการเขาเรียกว่า แสดงความสามารถของตัวเองออกมานะครับพรรคเพื่อไทยเคยทำมาแล้วแล้วก็ผมคิดว่านโยบายเนี่ย ครั้งนี้ก็สามารถทำได้แน่นอนนโยบายที่พรรคสามารถได้ทำได้ทันทีนะก็เป็นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของ ค่าไฟนะครับค่าแก๊สค่าน้ำมันนะครับแล้วได้ทันทีนะครับแล้วก็อย่างวันนี้ของภูเก็ตเราก็มีปัญหาเรื่องของค่าไฟขึ้นนะครับค่าไฟแพงขึ้นจริงๆมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นภาระของพี่น้องประชาชนนะต้องมารับภาระเรื่องค่าไฟแพงขึ้นอีกนะครับจริงๆต้องต้องมาช่วยเรื่องนี้ครับหากพรรคเพื่อไทยนะครับได้มาเป็นรัฐบาลนะครับผมคิดว่านโยบายเหล่านี้สามารถทำได้อยู่แล้วครับเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีทีมทีมงานเศรษฐกิจทีมงานที่จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องนโยบายต่างๆเนี่ยที่มีความรู้ความสามารถเยอะครับแล้วก็จริงๆนโยบายต่างๆที่พรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคไทยรักไทยที่เคยประกาศมาในอดีตเนี่ยสามารถทำได้จริงตลอดอยู่แล้วครับแล้วก็ จริงๆเรื่องค่าแรงเรื่องปกติสองหมื่นห้าพันเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่สมควรทำนะอย่างในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วค่าครองชีพสูงนะครับ เรา รายจ่ายเยอะแต่รายได้น้อยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ balance กันนะครับเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วที่จะเน้นเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจอยู่แล้วเรื่องของปากท้องนะครับเรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีทีมงานอย่างที่บอกครับมีทีมงานที่เป็นทีมงานในด้านเรื่องของเศรษฐกิจนะครับที่จะเข้าเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องนี้เยอะแยะมากมายนะขอฝากนะครับฝากให้เปิดใจนะครับรับพรรคเพื่อไทยนะครับรับผมสสพรรคเพื่อไทยแล้วก็สสพรรคเพื่อไทยทั้งสามคนนะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองภูเก็ตนะครับก็ฝากช่วยสนับสนุนแล้วก็เปิดใจรับเปิดใจเชียร์ด้วยนะครับเปิดใจ ลงคะแนนได้ด้วยนะครับครับ